ก็อันนี้ทำกันให้ดูสดๆเลยเนาะ อันนี้เป็นเพนทูรัมนะครับ หรือว่าลูกดิ่งที่เรา คนโบราณโบราณนะครับ คนโบราณโบราณจะเอาไว้ประเมินสุขภาพกับคนป่วยว่า เอ้ย คนนี้ป่วยจากโรคอะไร คนโบราณเนี่ยเขาก็จะใช้พวก เอ่อ เป็นอะไรฮะ ไข่ต้มมั่ง เอามา เอามามัดแล้วก็ดิ่งนะครับ หรือว่าเอา เอาดินนะครับ เอาดินเหนียวนะครับ เอามาปั้นเป็นลูกดิ่ง หรือว่าเอาเทียนก็ได้นะครับ พี่หมอก็ใช้ลูกดิ่งเนี่ยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า เอ่อ จากการ ศึกษาแล้วก็มีความรู้เราก็จะเช็คน้ำว่าอันนี้คือน้ำดื่มที่เราดื่มกันทุกวันนะครับ เราจะเห็นว่า ลูกดิ่งนะครับ ไม่มีปฏิกิริยาใดๆนะครับ เอ่อ ขวดนี้เหมือนกันนะครับ พี่หมอได้ได้ได้เทเอาเอามาใส่ในแก้ว ก็ คือมือของหมอก็อยู่เฉยๆนะครับ ลูกดิ่งไม่มีปฏิกิริยาอะไรเนาะ มาดูนี้ครับ อันนี้ก็ไม่มีไม่มีความเคลื่อนไหวของลูกดิ่ง ก็ถือว่าคือคือถึงแม้เราจะเขย่าอะไรก็ตาม แต่ว่านะลูกดิ่งจะไม่หมุนนะครับ ทีนี้เรา ใช้เครื่องเป่า ไอเทอร์แคร์ นะครับ ใช้เครื่องเป่า ไอเทอร์แคร์ เป่าขวดนะครับ ขวดพลาสติกเนี่ยนะครับ อันนี้หมอเปิดเครื่องในระดับ ระดับความ ความแรงแค่สองนะ ความแรงแค่สอง ไปที่ขวดน้ำนะครับ ไปที่ขวดน้ำ เอาละ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อนว่าว่าเราทีนี้เรามาเช็คกันว่าน้ำมีพลังงานไหมนะครับ คุณเห็นไหมครับ มือของหมออยู่เฉยๆ แต่ว่าลูกดิ่งหมุน ลูกดิ่งหมุนนะครับ นั่นก็คือน้ำมีพลังแล้วก็มีโมเลกุลเล็กลงด้วยนะครับ มาดูขวดนี้ครับที่ยังไม่ได้เป่านะครับ น้ำก็ยังปกติเนาะ ไม่ เออไม่ใช่น้ำปกติ น้ำปกตินั่นแหละ ลูกดิ่งก็ไม่หมุนด้วย แล้วก็อันนี้ ในแก้วก็ ลูกดิ่งก็ไม่หมุนนะ มือของหมอก็อยู่ปกติ เดี๋ยวจะมาเป่าที่แก้วที่เอ่อเปิดน้ำลงในในแก้วเนี่ยนะครับ เทน้ำลงไปในแก้วนะครับ โดยใช้เครื่องเป่า ไอเทอร์แคร์ นะครับ เป่าลงไปในน้ำเนาะ เป่าลงไปในน้ำ การเป่าลงไปในน้ำกับการเป่าที่ขวด เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ความ เขาเรียกว่าพลังงานจะมี เท่ากับที่เป่า บริเวณขวดโดยที่ไม่ต้องเปิดขวดนะครับ ก็เห็นลูกดิ่งไหมครับ ลูกดิ่งหมุนเนาะ อันนี้มาดูครับ อันนี้ อันนี้ไม่ได้เป่านะ ลูกดิ่งก็ ไม่มีปฏิกิริยาใดนะครับ มาดูอันนี้ครับ เห็นไหมครับ ลูกดิ่งก็หมุนนะ หมุน หมุน หมุนและหมุน หมุนและหมุนนะครับ มือของหมอก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญาของหมอโบราณโบราณน้อยคนนักที่จะได้เรียนถึงการ ประเมินสุขภาพโดยใช้เพนดูลัมนะครับ ก็จะก็ก็บอกตรงๆว่าหมอโชคดีนิดนึงนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้ศึกษาเรียนเพนดูลัมด้วย แล้วก็ใช้ ไอเทร่าแคร์มาดูแลประชาชน แล้วก็พระคุณเจ้าด้วยนะครับ ก็ปิดโกไปเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ